สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการย่างบาร์บีคิวฉบับคนอิตาลีนะคะ เขาก็จะเอาใบเครื่องเทศต่างๆของประเทศเขาอะค่ะ อย่างเช่นใบอาริโอริกาโน แล้วก็ใบโรสมารีโนนะคะ อย่างที่น้ำใช้น้ำใช้สี่ใบเครื่องเทศด้วยกันนะคะ น้ำเอาแต่ใบนะคะ แล้วก็เด็ดแล้วก็มาสับรวมกันค่ะ สับให้ละเอียดเลยค่ะ แล้วก็ไปผสมกับผสมกับน้ำมันโอลีฟนะคะ น้ำใช้ประมาณหนึ่งแก้วนะคะ แล้วแต่นะคะส่วนผสมไม่ตายตัวเนาะ แล้วแต่ใครชอบอะไร น้ำมันโอลีฟแล้วก็มะนาวหนึ่งซีกนะคะ แล้วก็ไวน์ขาวค่ะ แล้วก็เกลือหยิบมือนะคะ ถ้าใครชอบเค็มก็เพิ่มความเค็มได้นะคะ แล้วก็สับทุกอย่างให้ละเอียดแล้วก็เอาทุกอย่างมารวมกันแล้วก็คนๆนะคะ แล้วขณะที่เราเอาบาร์บีคิวไปย่างบนเตานะคะ เราก็จะใช้น้ำมันเนี้ยค่ะ ทาตลอดเวลาช่วงที่เราย่างบาร์บีคิวบนเตานะคะ
อืม
ก็จะได้ความหอมตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ถ้าใครอยากให้หอมลึกแล้วก็อร่อยมากๆ ก็หมักข้ามคืนจะอร่อยมากๆเลยค่ะ อันนี้เวลาเราย่างเราก็จะทาน้ำมันที่ผสมเครื่องเทศลงไปนะคะ หอมเลยค่ะ ค่ะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนสูตรฉบับอิตาลีก็ลองเอาไปทำ
Va bene.
ตามกันดูนะคะ
Oh, guarda, ครบครบ quasi cotto.
ขอบคุ ณค่ะ